ถ้าคณะลิเกคือครอบครัวใหญ่ โรงลิเกก็คือบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง บ้านที่อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น และมีความสุขในทุกๆวัน บ้านที่มีแม่คอยเอาใจใส่ดูแลในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องการแต่งกาย เสื้อผ้า หน้าผม อาหารการกิน รวมถึงดูแลการแสดงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แม่มีความรักให้ลูกทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทุกครั้งที่ลูกออกแสดงหน้าเวที แม่จะคอยให้กำลังใจตลอดเวลา หน้าเวทีคือหน้าที่ของลูก หลังเวทีคือความรักและความผูกพันของแม่